สวัสดีครับขอติ่งยอน ชาแนล เด้อมื้อนี้มากินข้าวกับป่นปลา ป่นปลา ข้าวเหนียว กินกับผักหนามผักหนามเกาหลี อันนี้เขาเอิ้นผักหนามเกาหลีเพิ่นผักหนามเกาหลีมันหวานเนี่ย แซ่บป่นปลาดุก นี่กับแกล้ม อืม อืม ลวกผัก ป่นปลาดุก ข้าวเหนียว แห้งแซ่บ อืม อืม เอิ้นผักหนามเกาหลี อืม อืม มันจะออกเลย ออกน้ำมันอ๋อ แซ่บ อืม อืม ทำแซ่บ ป่นปลา ลวกผัก เข้ากันครับ เกาหลีมักช่วง นี่หมานราคาแพงนึง ขาดหนึ่งห้าพันหกพันก็ บ้านเฮาก็ร้อย ร้อยกว่าบาท มันสิออกกึดคืออิหยัง หน่อไม้บ้านเฮาไหม อืม เรียงกับหน่อไม้บ้านเฮา กับป่น คันบ้านเฮากินกับป่นน่ะแซ่บ อืม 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 ป่นปลาดุกเนี่ยพี่น้อง อืม เอามันปลาดุกบ้านเฮาหรอก อืม ปลาดุก ปลาดุกแท้ อืม อืมอืม บ้านเฮาสิเอิ้นหมากอิหยังวะ อืมออกหวานๆไหม อืม ครับป่น อืม อืม แซ่บ อืม เข้ากันคัก ข้าวป่น อืม ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวเชียงใหม่ อืม อืม คือเชียวกับห่อบัก อืม แซ่บ เกาหลี ของเกาหลี อืม ออกหวานๆอืม อืม อืมอืม มันก็เขาเขา มันสีงามบ่เออ ของเขาเขาสีงามเด้ออืม แซ่บ แซ่บครับ ป่นปลาดุก ยังก็แซ่บคือเก่า ว่าแต่เฮามัก อืม คุยป่นปลาหน่อยหนึ่ง เอาผักลวก อืม บ้านเฮามีบ่ บ้านเฮาก็สิว่า ยอดไม้ยอดหนาม คันบ้านเฮาก็สิว่านี่ล่ะ ไปเก็บอั่น ผักหวานผักหยังอืมจั่งซี้นะ ผักติ้วผักหยัง บ้านเขาก็เอิ้นผักหนาม ไม่กินกับป่น อืม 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 อืมพอแล้ว อย่าอยากอะไรติ แซ่บ ร่องไปเลย รสชาติเดียวกันเลยกับไอ้ ห้องก่อน หน่อไม้ไหมหน่อไม้ลวก อืม มันจะออกคือคือขึ้นหน่อไม้ลวก อืม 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 เอาเป็นข้าวหวานอืม อืม หวานไปกินน้ำตาล เพราะว่าข้าวเหนียวบ่ให้พี่น้องเห็นดอก ลูกอีสานมันแท้ครับ ปั้นข้าวเหนียวแก่นๆ อืม ลูกอีสานพันธุ์แท้ ปั้นข้าวเหนียวแก่นๆ อืม อืม พ่อเฒ่ามักคุยลูกเขยมักบาย อืม นั่นเขา อืม อืม มีอะไร อืม บ่ยิ้มบ่เศร้าออกมื้อนี้ อืม จั่งใดก็ต้องได้บายก่อน สุดท้ายแล้วท้ายสุด ขอบคุณพี่น้อง ที่ติดตามติ่งยอน ชาแนล ถึงติ่งยอน ชาแนล มันมีแนวเด็ดๆมาให้คือกินแต่ติ่งยอน ชาแนล กินด้วยความแซ่บ สุขใจสบายใจ สวัสดีครับ